สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงงานโหวตล้วนๆเลยค่ะ งานแรกนะคะ BLACKPINK ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงงาน MAMA Awards ค่ะ เข้าชิงทั้งหมด 5 สาขานะคะ มี Artist of the Year Song of the Year Best Female Group Best Dance Performance Female Group Worldwide Fans Choice ค่ะ โดยสาขา of the Year เนี่ยเป็นรางวัลแดซังค่ะทุกคน เป็นรางวัลยิ่งใหญ่รางวัลแห่งปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับการโหวตสาขา Worldwide Fan Choice นะคะ เหมาะสำหรับแฟนคลับอินเตอร์แบบพวกเรานะคะ ก็โหวตกันได้ใน Twitter คิดเป็น 10%ค่ะ แค่ติดแท็กนี้เท่ากับโหวตแล้วค่ะ Account 1 Account นะคะ สามารถทวิตได้ 1 ทวิตต่อวันค่ะ แต่ว่าสามารถรีทวิตแอคอื่นได้ไม่จำกัดเลยค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะสำหรับคนที่เล่น Twitter จะมีคะแนนดู MV ใน YouTube ด้วยนะคะ นับคะแนนจากยอดวิว 10%ค่ะ ยังมีใน Spotify 30% โดยให้ฟังจากใน playlist ที่ทางมาม่าเขาทำเป็น playlist ไว้นะคะ โดยมีการจำกัดการ stream ด้วยนะคะ 5 ครั้งต่อ 1 แอคต่อวันเท่านั้นนะคะ อีก 50%จะเป็นการโหวตในเว็บไซต์ของมาม่าค่ะ จะต้องทำการล็อกอินผ่านอีเมลก่อนนะคะ ถึงจะสามารถโหวตได้นะคะ ใครที่ถนัดโหวตแบบไหนก็จัดไปตามนั้นเลยนะคะทุกคน ตารางงาน MAMA Awards ปี 2022 นะคะ ตามเวลาไทยนะคะ คือวันที่ 29 และ 30 พฤศจิกายนนะคะ แน่นอนว่า BLACKPINK ของพวกเราเนี่ยไม่เข้าร่วมแน่นอนเพราะว่าติดงานคอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่าวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ BLACKPINK ยังอยู่ที่ลอนดอนอยู่เลยนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ไม่ได้ไปออกงานประกาศรางวัลใดๆนะคะทุกคน ติดงาน World Tour นะคะ ถึงไม่ติดงาน World Tour ก็ไม่แน่ว่าจะได้ไปนะคะ พูดถึงงานโหวตงานเดี่ยวของลิซ่ากันบ้างนะคะ ล่าสุดลิซ่ามีชื่อเข้าชิง1ใน 10 ของศิลปินดังทั่วโลกเลยค่ะ จาก Vogue Magazine นะคะ เป็นการเปิดให้โหวตการแต่งกายยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ค่ะทุกคน ใครต้องการโหวตให้กับลิซ่าสามารถสมัคร Account และล็อกอินเข้าไปโหวตได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขอฝากลิซ่าในงานโหวต MTV Europe Music Awards 2022 ค่ะ แวะไปโหวตให้ลิซ่าในสาขา Best K-pop กันด้วยนะคะ โหวตซ้ำๆได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดเลย เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ งานโหวตต่างๆจะรวมอยู่ในปักหมุดนะคะทุกคน อีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้ลิซ่าเป็นศิลปิน K-pop ที่มียอดผู้ติดตามใน Instagram เพิ่มสูงที่สุดในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยนับจากวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 ตุลาคม 2022 ค่ะ ลิซ่านำมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น 311,431 คนค่ะทุกคน ปังมากๆนะคะ อาทิตย์ที่แล้วคนตามลิซ่าเพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เป็นงานโหวตนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ